อาจารย์ครับกับคนไข้เราเนี่ยอาจารย์คิดว่าในกระบวนการของการคลอดหรือว่าการผ่าตัดคลอดหรือว่าการคลอดทางช่องคลอดโดยการคลอดธรรมชาติอันไหนนะที่คนไข้ได้ประโยชน์
มันก็น่าจะมีทั้งข้อดีข้อเสียในแต่ละวิธีนะครับ
จริงๆการคลอดเองสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งคือมันดีกับเรามากกว่าตรงที่ช่องทางธรรมชาติมันไม่เกิดการทำลายเนื้อเยื่อการฟื้นตัวของแม่สามารถฟื้นตัวได้เร็วกว่าข้อบ่งชี้ของเขาที่ไม่ได้มีความเสี่ยงในการที่จะคลอดเองณเวลานั้นจริงๆเราน่าจะต้องดูเป็นรายๆไปด้วยนั่นคืออีกเหตุผลหนึ่งค่ะ
ผ่าคลอดสมัยนี้ก็ไม่น่ากลัวนะครับก็
ใช่
วันรุ่งขึ้นก็ให้แม่ลุกเดินแล้ว
ได้
เนาะยาแก้ปวดแล้วก็มีพื้นตัวของการคลอดเองก็จะได้เปรียบมากกว่า
ค่ะ
คนที่ผ่าคลอดในรายที่คลอดเองเป็นไงครับ
ในรายที่คลอดเองคือถ้าคลอดเองมันมีฮอร์โมนที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณแม่มีการคลอดเองมันก็ฮอร์โมนตรงนั้นจริงๆมันก็ไปกระตุ้นน้ำนมของเราด้วยซึ่งน้ำนมมันก็จะค่อนข้างดีกว่าปัจจุบันผ่าตัดคลอดมันก็ไม่ได้มีข้อเสียเกิดการประเมินที่เราเห็นแล้วว่ามันเป็นความเสี่ยงบางทีเราอาจจะพาร์ทการคลอดเองหรือคุยกับคุณแม่เป็นรายๆไปถูกต้องไหมคะอาจารย์คือจริงๆเรื่องการปวดทางการแพทย์เราสามารถที่จะโคบมันได้ค่อนข้างดีคนไข้ satisfy คือพอใจกับทั้งสองวิธี ถ้าเรามีการคุยกับคนไข้
เรื่องของการผ่าคลอดก็น้ำนมก็จะมาช้ากว่าโดยเฉลี่ยก็ประมาณ
ใช่
24-48 ชั่วโมงที่จะมาช้ากว่าคลอดเอง
ใช่ อาจจะต้องกระตุ้นสักหน่อยค่ะ
เนาะ
แต่ในกรณีน้ำนมนี่โรงพยาบาลเราก็มียากระตุ้นน้ำนมให้อยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเกือบทุกราย
แล้วนะ
ก็
เนาะที่ใช้กัน
ซึ่งจริงๆก็ต้องเราต้องคุยกับคุณแม่เป็นหลักอะเนาะอาจารย์เนาะว่าข้อดีของการคลอดเองมันคือประมาณนี้แล้วอาจจะมีข้อเสียอย่างเช่นบางทีการฉุกเฉินของการคลอดเองเราเดาเวลาไม่ได้คือบางครั้งมันอาจจะคุณแม่อยู่ในสถานที่ที่มาถึงเราไม่ทัน
แต่เรื่องของการผ่าคลอดก็จะสามารถช่วยเหลือหรือว่าช่วยให้น้องคลอดออกมาได้รวดเร็วกว่าการที่รอคลอดเองสมมติว่ามีภาวะฉุกเฉิน
ใช่ใช่ ค่ะ
ทางมีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดคลอดเนาะทางทีมหมอเราเนี่ยให้คนไข้บล็อกหลังลงมีดไปปุ๊บ 3-4 นาทีเด็กก็ออกแล้วสมมติน้องผิดปกติหรือว่าการติดเครื่องมอนิเตอร์แล้วเจอว่าเด็กมีความผิดปกติในท้องคุณแม่ก็จะสามารถช่วยเหลือน้องได้รวดเร็วกว่าอันนี้ก็เป็นข้อดีของการผ่าคลอดนะครับ
ค่ะ หรือแม้แต่ในกรณีที่ข้อบ่งชี้ไม่ได้แน่ชัดมากอย่างเช่นคุณแม่อายุมากๆแล้วเราประเมินแล้วคุยกับคุณแม่ว่าบางคนเวลานี้ถึงแม้เกิน35บางคนก็อยากคลอดเองก็ยังมีนะคะอาจารย์แต่ว่าด้วยประสบการณ์ถ้าเขาเป็นท้องแรกแล้วอายุมากๆเขามีโอกาสที่สุดท้ายอาจจะต้องได้ไปผ่าตัดสองอย่างที่อาจารย์ว่าไม่ได้มีอันไหนแย่กว่าอันไหนเราดูคนไข้เป็นรายๆ
ถ้าคุณแม่เป็นสายมูครับต้องการฤกษ์งามยามดีก็ต้องเลือกผ่าคลอด
ผ่าคลอดใช่
ใช่
ถ้าดูจากการทำงานของโรงพยาบาลเรานะครับอย่างที่อาจารย์แป้งว่าปกติเราก็จะคุยกับคุณแม่ก่อนแล้วคุณแม่ก็บอกมาคุณแม่แค่ดีไซน์วิธีการคลอดกระบวนการต่างๆส่วนพวกเราก็จะเป็นการดูแลให้ตามต้องการ
ค่ะ
ด้วยความปลอดภัย ด้วยความใส่ใจ แต่ว่าคุณแม่ที่บางคนเราจะเจอว่าคุณแม่บางคนเนี่ยอยากจะคลอดเอง แต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณหมอเขาบอกคุณแม่ต้องเปลี่ยนแผนแล้วขอให้เชื่อคุณหมอนะครับโรงพยาบาลเราเน้นที่คลอดธรรมชาติอยู่แล้วครับแต่ว่า
เช่น ยกตัวอย่างเช่นคุณแม่อยากคลอดเองมากแต่น้องไม่กลับหัวปัจจุบันเนาะเขาก็เป็นข้อบ่งชี้ที่จะต้องผ่าตัดคลอดนะครับหรือว่าน้องมีภาวะที่ติดเครื่องออกมาแล้วน้องดูร่างกายหรือว่าชีพจรน้องไม่ได้แข็งแรงมีความเสี่ยงที่จะผิดปกติได้เนาะเราก็เป็นข้อบ่งชี้
ข้อหนึ่ง
ที่ทำการผ่าตัดคลอดแต่ว่าคุณแม่บางคนก็กลัวนะครับว่าการคลอดเองเนี่ยโอ้โหกลัวเจ็บอาจารย์จากประสบการณ์อาจารย์คิดว่าไงบ้างครับ
เจ็บก่อนกับเจ็บหลังคือเจ็บก่อนคลอดพอคลอดเสร็จปุ๊บหายเจ็บแต่เจ็บ
ใช่อันนี้เป็นคำพูดท็อปฮิตที่ผมชอบพูดเหมือนกันว่าการคลอดก็คงต้องเจ็บอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเจ็บก่อนที่เด็กจะออกมาหรือว่าเจ็บหลังจากพักฟื้นแล้วแต่อาจจะไม่ดีถ้าถึงไม่ต้องเจ็บมากๆทั้งก่อนและหลัง
ใช่ครับโดยปกติของเราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้การคลอดน่าจะเป็นความกังวลของคุณแม่เนี่ยคือเรื่องของการปวดมันจะเกิดขึ้นเนื่องจากความเครียดความกลัวความปวดซึ่งเราจะตัดมันออก
จริงไหมครับ
เราตัดข้อแรกคือเราตัดเรื่องของความเครียดความกลัวโดยการเราพยายามให้คุณแม่ อยู่ในห้องที่คุณแม่สามารถเอาเพลงมาฟังได้หรือทำอะไรก็ได้ก็มีคุณพ่ออยู่ด้วยพอคุณพ่อก็จะช่วยเรื่องบรรเทาเรื่องการความกังวลความเครียดไปส่วนอาการปวด ถ้าเอาแบบหาย 100% ก็คือการบล็อกหลังเลย
การบล็อกหลังเนี่ยถามว่าในการคลอดธรรมชาติและบล็อกหลังเนี่ยมันก็มีข้อดีก็คือเรื่องลดอาการปวดแต่ว่าข้อเสียมันก็มีเหมือนกันเนาะอาจารย์
ใช่ครับ
ที่จะเพิ่มก็มีการศึกษาว่ามันจะเพิ่มโอกาสการที่จำเป็นต้องใช้หัตถการในการช่วยคลอดเช่นตัวดูดสุญญากาศหรือว่าตัวคีมที่ต้องคีบศีรษะน้องออกมาตอนที่คลอดเพราะแรงเบ่งมันก็จะลดลงด้วยบางส่วนนะครับซึ่งที่เราเนี่ยก็จะมีตัวช่วยคุณแม่นั่นคือ
อีกตัวหนึ่งก็คือการใช้ก๊าซไนตรัสออกไซด์ชื่อไม่ทางการก็คือก๊าซหัวเราะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคุณแม่ดมแล้วคุณแม่ก็จะหัวเราะแบบคนบ้าไม่ใช่นะครับ แต่ว่าคุณแม่จะมีความเคลิ้มไปแล้วประสิทธิภาพของมันเท่ากับยาแก้ปวดแบบฉีดข้อดีของมันก็คือว่ามันไม่สะสม มันสามารถดมได้ตลอดเวลาการใช้เนี่ยถูกควบคุมโดยตัวคุณแม่เองเขาบอกว่าคุณแม่สามารถหายใจเข้าและออกภายในเครื่องมือที่เขาให้มา
สูตร
แล้วมันจะช่วยทำให้อาการปวดมันลดลงแต่ข้อเสียมันคือว่ามันต้องกะจังหวะเวลาของการสูดแก๊สตัวนี้เข้าไป เพราะว่ามันใช้เวลาในการออกฤทธิ์ประมาณ30วินาทีงั้นเราต้องสูดก่อนที่เราจะรู้สึกปวดเต็มที่ถ้าปวดเต็มที่เราสูดมันไม่ทัน นะครับไม่มีผลกับเด็กหลังจากคุณแม่หายใจออกก๊าซนั้นก็ออกไปด้วยไม่มีการสะสมไม่เป็นพิษ
แกก็ขับออก
แต่เราก็ไม่ค่อยเจอนะครับว่าคนไข้จะสูดจนกระทั่งตัวเองหลับแล้วอาจจะมีเรื่องของเครื่องไส้อาเจียนนิดหน่อยพวกนี้แก๊สพวกนี้ใช้กันเยอะในทางยุโรปผมว่าทุกวันเราก็ดูแลคนไข้คลอดได้
จริง
ค่อนข้างครบถ้วนเนาะโดยหลักๆก็คือว่าเราก็เชี่ยวชาญทั้งการคลอดเองและการผ่าตัดคลอดโดยที่เราไม่ได้มุ่งเน้นเชียร์อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นพิเศษละกัน
ตลอดได้ทุกอย่าง
นะเราต้องพิจารณาและให้ข้อมูลคุณแม่อย่างครบถ้วนเป็นรายๆไปในทุกคนให้ทุกๆคนที่มาฝากท้องที่โรงพยาบาลปรินของเรา
ใช่ คุณแม่ดีไซน์เนาะคุณแม่ดีไซน์วิธีการคลอดพวกผมดูแลให้
ครับเราก็ต้องไปด้วยกันก็คือการฝากท้องเนี่ยก็เป็นการที่เหมือนเรา เราช่วยกันดูแลนะกันคุณแม่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยและอยู่ในการควบคุมอย่างมาตรฐานตามโปรแกรมที่เราออกแบบมานะครับและทุกอย่างก็จะปลอดภัย ลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัยแข็งแรงมีความสุขทุกคน
ใช่ครับ ถ้าคลอดเองเนี่ยโรงพยาบาลเราเนี่ยคุณหมอดูแลตั้งแต่คุณแม่เริ่มเจ็บท้องเลยนะครับใช่ไหม
ครับ
แล้วก็กระทั่งคลอดเสร็จปุ๊บเราก็
คลอด
happy กัน นะครับ
หัวก็ค่อนข้างดูแลกันอบอุ่นเหมือนกันพี่พยาบาลห้องคลอดแล้วก็ค่อนข้างจะดูแลคุณแม่ดีนะครับก็คือทีมงานเราก็ไม่ได้ปล่อยให้คุณแม่แบบโอ้อยู่คนเดียวแบบกังวลนู่นนี่อะไรเนาะเราก็สามารถให้คุณพ่อเข้าไปในห้องคลอดด้วยทั้งการคลอดธรรมชาติและการผ่าคลอดคุณพ่อก็สามารถเป็นกำลังใจให้คุณแม่อีกทางหนึ่งแล้วก็มีส่วนร่วมในการคลอดทางเราให้คุณพ่อช่วยตัดสายสะดือให้ด้วยนะในการคลอดเองนะครับนี่จุดขายของเรา
อ่า ได้ ถ้าคุณพ่อต้องการนะถ้าคุณพ่อต้องการ
<laughs> คุณพ่อต้องการนะ
ไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับ
ถ้าคุณพ่อ
ขอเน้นย้ำว่ายังไงก็ตามเนี่ยคุณแม่ที่ฝากท้องอยู่ที่โรงพยาบาลนี้เนาะไม่ว่าจะแพทย์ท่านไหนเนาะก็สามารถพร้อมให้ข้อมูลกับคุณแม่ที่กำลังคิดตัดสินใจว่าจะคลอดด้วยวิธีทางไหนแล้วก็อยากจะทางไหนมากกว่ากันแต่คุณแม่ก็ควรได้รับข้อมูลว่าแบบไหนมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างอย่างครบถ้วนเพื่อเป็นการตัดสินใจของคุณแม่ นะครับ